สร้างตัวตนในโลกออนไลน์มันขึ้นอยู่ว่าเราจะนำเสนออะไรเสนอต้นทุเรียนดินทรายเพื่อนๆลองปลูกดูนะเผื่ออยากจะมีต้น2ต้นเพื่อเอาไว้ประดับบารมีตัวเองเอาไปดูเลยค่ะต้นทุเรียนเพื่อนๆค่ะมาถึงต้นทุเรียนแล้วก็จะเล่าสู่กันฟังนะต้นทุเรียนต้นนี้เมื่อวานนี้นั่งไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ขุดไปขุดไปแล้วเราก็ได้ผลงานวันนี้ก็นำเสนอเพื่อนๆว่าเมื่อวานนี้เราขุดเป็นอย่างไรเนาะ ก็เลยเอามาให้ดูนะคะนี่ก็เห็นรากเขาแล้วก็เมื่อสักครู่เราก็ดูว่ารากมันจะเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็จะมาใกล้ๆให้เพื่อนดูนี่คือรากฝอยของเขานะคะทุเรียนกว่าจะได้มาขนาดนี้เรานั่งขุดนั่งคุยอยู่2ชั่วโมงเนาะ2ชั่วโมงเราได้ต้นทุเรียนแบบนี้แต่ตัวนี้มันถ้าเกิดว่าทุเรียนเรามันมีผลกระทบเกี่ยวกับรากตรงนี้มันก็จะมันเป็น อ่อนมากที่สุดใช่ไหมคะตรงนี้เขาเรียกว่ามันแตกมิดข้าวสารขึ้นมาเนี่ยแต่ว่าพูดถึงเขาก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะเขายังแข็งแรงเขาไม่มีปัญหาตรงนี้แสดงว่ารากเขาไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยจากการขุดแต่สิ่งที่เราขุดดึงออกมานี่มันจะเป็นรากฝอยพวกนี้มันจะเป็นรากมะพร้าวนะคะเพื่อนๆถ้าแข็งๆอย่างนี้จะเป็นรากมะพร้าวแต่รากที่เราต้องการคือรากตัวนี้ที่มันลอยขึ้นมาแต่นี้มันยังไม่ได้ถึงขนาดที่ลอยขึ้นมาเนาะเราก็จะเอาน้ำอีกน้ำ มาล้างรากของเขานะคะน้ำรากของเขาให้เพื่อให้มัน ได้ให้เพื่อนเห็นว่าการล้างของเขาก็จะล้างแบบนี้เลยนะคะเพื่อนให้มันมีน้ำแบบนี้ไหลผ่านมาแล้วก็ดินมันจะอย่างนี้ค่ะดินมันจะได้ ยุยออกไปเนาะทุเรียนก็จะมีรากตรงนี้ที่มัน ที่ตรงนี้มันจะ มีรากเส้นใหญ่ๆอยู่นะแต่พวกนี้อันนี้ถ้าเป็นไปได้ก็จะดึงออกเพราะพวกนี้เขาทำให้ดินมันแข็งมันไม่ใช่รากทุเรียนนะคะมันเป็นรากมะพร้าวนะ รากมะพร้าว ทีนี้เราอยากได้รากตัวนี้ให้มันโตขึ้นมาใหม่เราก็จะดึงแค่ออกมานะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะปล่อยไว้ตรงนี้ไปก่อนนะคะ อันนี้ก็จะให้ดูแบบนี้ก่อนเนาะแล้วก็ตรงนี้ที่เราทำ ทุเรียนดินทรายปลูกไว้3ต้น นี่ต้นที่2เนาะต้นที่2เราขุดยังไม่เสร็จนะคะนี่เพราะว่าเราจะต้องมาขุดตรงนี้อีกทีหนึ่งขุดตรงนี้ก็จะเป็นต้นอันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะจะเป็นต้นมะละกอ นี่รากมะละกอมันเยอะ ตัวนี้ก็ยัง แก้ปัญหายังไม่ได้ก็ยังขุดไม่ได้ ยังไม่เสร็จเนาะขุดยังไม่เสร็จ ยังแก้ปัญหายังไม่เสร็จเราก็จะต้องมานั่งขุดตรงนี้เพราะต้นนั้นเราขุดได้แล้วใช่ไหมคะต้นนี้เราก็ขุดได้แล้วมัน3ต้นที่ปลูกไว้ตรงนี้เมื่อ2ปีที่แล้ว เนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ขุดแล้วอันนี้ได้ 3-4 วันแล้ว พร้อมที่จะเอา ฟางมากบแล้วค่ะทีนี้เราก็จะฟางกบนะคะเพื่อนๆค่ะต้นนี้เราก็จะเอาฟางกบเนาะเพื่อไม่ให้รากตรงนั้นเขามันแห้งไงนะคะอันนี้ก็บอกเพื่อนว่าการทำคอนเทนต์เนาะการทำคอนเทนต์มีอะไรนำเสนอเพื่อนๆเนาะแม่ลูกศิษย์ก็มีผลงานเลยนะเพื่อนๆผลงานที่เราทำเมื่อวานนี้ได้ผลงานมาประมาณนี้ แล้ววันนี้ก็ จะ จะขุดตัวนั้นค่ะ ขุดตัวนั้นนะ วันนี้ก็จะขุดตัวนั้นเนาะ แล้วก็น้ำนี่เอาไว้เวลา มาล้างมือหรือว่าเอาไว้รดช่วงที่มันไม่ได้ มีน้ำสายยางแบบนี้เนาะ เอารองน้ำไว้นะคะ เพื่อรด3ต้นนี้เองนั่นแหละ คือเขาบอกว่าปลูกทุเรียนแบบนี้มันเป็นทุเรียนที่เวลาเขาโตเราจะเอาต้นมะละกอออก เอาต้นกล้วยออก แล้วก็เอาต้นมะขามออกนะคะ แล้วก็ต้นมะพร้าวออก ไว้ให้มัน สักอีก3ปีข้างหน้าเนาะ แต่ต้นนี้ก็คือเราปลูกแบบนี้ให้มันปลูก อย่างนี้มันจะมีเกสรเวลาผสมกัน ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชมเนาะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า สวนเกษตร